สวัสดีครับชาวสโตอิกท่านนะครับสโตอิกยิงธนูแล้วก็การโฟกัสที่กระบวนการครับนะฮะ ไอเดียก็ยังคงได้จากเล่มนี้นะครับสโตอิกปรัชญาเสริมแกร่งเพื่อชีวิตไม่สั่นคลอนนะครับ ในการยิงธนูนั้นนะฮะ ผลของการยิงคือยิงเข้าเป้าครับนะฮะแต่สโตอิกบอกว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่เราควรใส่ใจนะครับเพราะว่า มันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราครับ จะเป็นการฉลาดกว่าครับหากเราพุ่งเป้า ไปโฟกัสที่กระบวนการครับแทนที่ จะ โฟกัสไปที่ผลลัพธ์นะฮะ เพราะว่า เราควรตระหนัก ให้ชัดเจนว่านะฮะ กระบวนการที่ดี ย่อมส่งผลให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีครับนะฮะ ที่สำคัญคือกระบวนการนั้นมันเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมเราครับซึ่ง เราสามารถควบคุมได้ครับ การตั้งใจฝึกฝน และทั้งหมดนั้นมันเตรียมเราให้พร้อมสำหรับการยิงธนูให้ดีเยี่ยมครับเนี่ยเป็นโค้ดที่ผมได้จาก หนังสือ The Little Book of Stoicism นะครับ ผมว่าประเด็นนี้ดีมากนะคือมันทำให้ผม เข้าใจความจริงของการโฟกัสกระบวนการที่มันแบบ ตัวอย่างของการโฟกัสกระบวนการที่มันดี และมันกระจ่างมากขึ้นนะคือ เขาเปรียบเทียบเราเป็นนักยิงธนูครับนะฮะ สิ่งที่เราควบคุมได้คือเรา เล็งใช่ไหมเล็งธนูไปที่เป้าหมาย แล้วก็ง้างแล้วก็ปล่อยครับ ที่เหลือนั้นพอลูกธนู ออกจาก การยิงแล้วเนี่ยปล่อยไปแล้วเนี่ยมันก็อยู่นอกเหนือการควบคุมเราละ มันจะมีปัจจัยอื่นครับที่นอกเหนือการควบคุมเราได้แก่ลมกระแสลมครับหรืออะไรต่างๆนา เป้าอะไรต่างๆนาที่เราควบคุมไม่ได้ครับดังนั้นเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะไม่เข้าเป้าได้เหมือนกัน นี่เป็นความจริงครับ เราจะแยกไว้สิ่งควบคุมได้คือการกระทำเราใช่ไหม หลังจากที่เรากระทำแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ ตอบสนองการกระทำนั้นมัน จะ เป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมเราครับ เราอย่าได้ ไปโฟกัสในสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมเรา ปล่อยวางมันครับนะปล่อยวางกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมเราครับ ผู้เขียนบอกว่านะดังนั้นน่ะความสำเร็จ จึงควรถูกนิยามครับ ด้วยความพยายามของเรา ที่ทำทุกอย่างภายใต้อำนาจควบคุมให้ดีที่สุดครับ ไม่ว่ามันจะเข้าเป้าหรือไม่ไม่ว่าเราจะชนะหรือแพ้ก็ไม่สำคัญเลยครับเพราะว่า ท้ายสุดแล้วเราทำสำเร็จ หรือล้มเหลวไปแล้ว ในกระบวนการครับคือ เราทำสำเร็จหรือล้มเหลวไปแล้ว ในกระบวนการนะครับดังนั้นเนี่ย นักยิงธนูสโตอิกเนี่ยจะพุ่งความสนใจไปที่กระบวนการครับคือการเตรียมพร้อมและการยิงธนูออกไปให้ดีครับ ผลลัพธ์เชิงบวกที่คาดว่าเป็นไปได้คือยิงเข้าเป้า จะไม่กระตุ้นให้ดีใจอะไรเลยครับและผลเชิงลบที่คาดว่าจะเกิดเช่นว่ายิงพลาดเป้า ก็ไม่กระตุ้นให้หดหู่ครับ นักยิงธนูชาวสโตอิก ทำสำเร็จไปเรียบร้อยแล้วในกระบวนการ และพร้อมรับ ทุกผลลัพธ์ด้วยใจสงบนิ่งและมั่นใจ และรู้ว่าเขาได้พยายามอย่างดีที่สุดแล้วครับนี่ฮะ นี่เป็นแก่นเป็นปรัชญาที่บอกว่าโอ้ เอาไปประยุกต์ใช้การเทรดเลยครับถ้าคุณเป็นนักเทรดนะใช่ไหม คุณคลิกซื้อหุ้นที่มัน breakout ตามฐานราคาคุณเนี่ย ด้วย ตรงตามทฤษฎีเป๊ะเลยตรงตามสัญญาณซื้อคุณเป๊ะเลย พอซื้อไปเนี่ย มันอยู่นอกเหนือการควบคุมหมดแหละ ราคาหุ้นจะวิ่งขึ้น ให้กำไรคุณหรือ วิ่งร่วงสวนมันก็ เป็นสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ครับ ดังนั้นเนี่ย คุณต้องรับผิดชอบครับ ทั้งในแง่ทั้งผลลัพธ์ในแง่ดีและแง่ร้ายครับ ถ้าในแง่ดีก็ ดีใจครับเตรียมตัวทนรวยต่อไปครับแต่ถ้ามัน ร่วงสวนลงมามัน false breakout ก็ทำใจครับ <laughs> ทำใจ รอขายครับเนี่ยนี่เป็นการโฟกัสที่กระบวนการที่เราเอาไปประยุกต์ใช้การเทรดได้เลยฮะ ผู้คนส่วนใหญ่ที่ไม่เข้าใจนะครับมักจะ พอได้กำไรก็ดีใจแต่พอขาดทุนมาเนี่ยก็ผิดหวังแล้วก็ รับไม่ได้ครับอันนี้ผิดนะผิดเลยเพราะว่าจริงๆอะ อะไรก็ตามที่คุณควบคุมไม่ได้ ก็ไม่ควรจะไปเสียใจอะไรมันมากมายครับนะ ก็ยอมรับมันโอเคเกิดขึ้นก็ตัดสินใจตัดขาดทุนไปถ้ามันลงมาถึงจุดที่มันเป็นความเสี่ยงนะฮะ การพุ่งเป้าความสนใจไปที่กระบวนการสนใจในสิ่งที่เราควบคุมได้เนี่ย คือสิ่งที่จะเพิ่มพลังความมั่นใจอย่างใหญ่หลวงนะครับเพราะว่า คุณรู้ว่าถ้าคุณทำได้ดีที่สุดแล้ว คุณจะทำสำเร็จแน่นอน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่านั่นคือทั้งหมดที่คุณทำได้ครับ ถ้าคุณพยายามอย่างดีที่สุดในการทำงาน ในความสัมพันธ์ และสุขภาพตัวเองครับคุณจะรู้สึกมั่นใจและสงบสุขภายในเสมอ ความมั่นใจอย่างไม่สะทกสะท้านหรือความสงบสุขเนี้ย เกิดขึ้นเพราะคุณทำทุกอย่าง อยู่ในอำนาจคุณแล้วครับคือคุณทำทุกอย่างที่อยู่ในอำนาจคุณหมดแล้ว เพราะทั้งหมดนั้น คือสิ่งที่คุณควบคุมได้ครับ ความสุขเกิดขึ้นเพราะว่า คุณทำในสิ่งที่คุณควบคุมได้ดีที่สุดแล้วครับนี่ฮะ ต่อให้สิ่งนั้น ผลลัพธ์ออกมาไม่ดีนะฮะ คุณก็จะพึงพอใจเพราะว่าคุณรู้แก่ใจว่าคุณทำได้ดีที่สุดแล้ว ไม่จำเป็นต้องต่อว่าผลลัพธ์ที่แย่ครับเพราะว่ามันก็มีปัจจัยอื่นตั้งมากมายที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ครับ แล้วก็มันมีอิทธิพลต่อผลลัพธ์นั้นเนี่ยฮะ นี่เป็นสิ่งที่ผมว่า นี่เป็น ประเด็นที่ผมประทับใจจากเล่มนี้มากแล้วก็อยากมาแชร์ท่านให้ฟังกันและผมทำให้ผม ยิ่งประทับใจและศรัทธา ปรัชญาสโตอิกมากขึ้นครับ ในการเปรียบเทียบสิ่งที่คุณควบคุมได้กับควบคุมไม่ได้แล้วก็ ทำให้เราเนี่ย หันกลับมาสนใจในสิ่งที่ ขึ้นอยู่กับคุณ ให้มากสุดให้ดีสุดก็พอครับอะไรก็ตามที่ไม่ขึ้นอยู่คุณก็ปล่อยวางให้ได้ครับนะฮะ เอาไปประยุกต์ใช้กับการใช้ชีวิต การเทรดได้เลยครับนะ แบบเป๊ะๆแล้วก็ แบบที่ไม่ต้องอะไรมากมายฮะ เนี่ยเล่มนี้ครับแนะนำเลยนะครับลองอ่านดูนะครับ เดี๋ยวประเด็นที่น่าสนใจเอาแชร์จะมาแชร์ให้ท่านฟังอีกต่อไปนะครับท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ